ยอดอาวุธทั้งเจ็ดของโกวเล้ง ตะขอจำพราก บทที่7ร่องรอยรำไร รถม้าแล่นไปเบื้องหน้า ภายในรถทั้งสะดวกสบายทั้งมั่นคง ก่วงแชลิงใช้สายตาอ่อนโยนมองดูเอี้ยเจงกล่าวขึ้น เราก็เคยได้ยินชื่อท่านนะ เรารู้ว่าท่านเป็นลูกผู้ชายที่เข้มแข็ง แต่เราไม่เคยเห็นท่านลงมือมาก่อนเลย ท่านคิดจะต่อยคน ทำไมถึงปล่อยให้ฝ่ายตรงข้าม จับกุมจุดสำคัญของท่านก่อนล่ะ เอี้ยเจงถามขึ้น ท่านไม่เคยเห็นกระบวนท่านั้นของข้าพเจ้ามาก่อน ไม่เคยอยู่แล้ว ข้าพเจ้าเองก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ข้าพเจ้าเพิ่งจะใช้กระบวนท่านั้นเป็นครั้งแรก เนื่องเพราะความจริงข้าพเจ้าคิดค้นขึ้นมาอย่างฉับพลันทันด่วน ที่ข้าพเจ้าฝึกฝนเป็นวิชาเช่นนี้แหละ ก่วงแชลิงยิ้มขึ้น วิชาฝีมือเช่นนี้บางครั้งก็มีประโยชน์มากเลยนะ เอี้ยเจงถามขึ้น ท่านเคยได้ยินคนเอ่ยถึงข้าพเจ้าใช่หรือเปล่า ใช่แล้วล่ะ ใช่สือเสือหรือเปล่า ถูกต้องแล้ว แล้วนางตอนนี้ไปไหนล่ะ ก่วงแชลิงกล่าวด้วยซุ้มเสียงเศร้าเสียดายอย่างอับจนปัญญา นางไปแล้วล่ะ สตรีนางหนึ่งถ้าคิดจะจากไป ก็เหมือนกับฝนตกจากฟ้า ไม่ว่าใครก็ห้ามไม่ได้ แล้วท่านรู้หรือเปล่าว่านางไปไหน ไปกับใคร ก่วงแชลิงสั่นศีรษะ ไม่รู้เลย ก่อนหน้านี้เราก็ดูไม่ออกว่านางจะไป ความในใจของสตรีนี่สุดที่บุรุษจะเดาได้เลยนะ เช่นเดียวกับความในใจของบุรุษ สตรีก็ไม่มีปัญญาเดาได้ เอี้ยเจียงเงียบงันไปครู่หนึ่ง จากนั้นกล่าวขึ้น ข้าพเจ้าก็คิดจะไปละ ลาก่อนนะ มันบอกไปเป็นไปจริงๆ พูดจบก็เปิดประตูรถกระโดดออกไป รถมายังขับไปเบื้องหน้าด้วยความเร็วปกติ ก่วงแชลิงเอนกายอยู่ในรถตามสบาย ใบหน้าที่ความจริงน้อยครั้งจะปรากฏความรู้สึก ยามนี้ปรากฏความรู้สึกประหลาดชนิดหนึ่ง ทันใดนั้นใต้ท้องรถปรากฏคนคนหนึ่งถลันออกมาดุจมัจฉาอันปราดเปรียว ถลันวูบเข้าหน้าต่างรถ มันสวมเสื้อสีเทา ในมือถือไม้เท้าไม้ไผ่ กลับเป็นเทพกระบี่ตาบอด เอ่งบ้อมวย มันพลันบุกเข้ารถของก้วงแชลิง แต่ก้วงแชลิงปราศจากท่าทีตื่นเต้น คล้ายทราบแต่แรกว่ามันต้องมา เพียงถามขึ้นว่า ท่านน้ำตายใต้คมกระบี่ของท่านหรือเปล่า เทพกระบี่ตาบอดกล่าวขึ้น ไม่ เรากับมันความจริงยังไม่ได้เริ่มลงมือกันเลย เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะไอ้คนที่จากไปเมื่อกี้ไง ก้วงแชลิงขมวดคิ้ว เป็นเพราะเอี้ยเจงนั่นเหรอ ขณะที่ท่านฆ่าคน มือปราบเล็กๆคนหนึ่งสามารถหยุดท่านได้งั้นเหรอ ครั้งนี้ท่านดูคนผิดแล้ว เอี้ยเจงคนนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่นอน ยังไง เทพกระบี่ตาบอดกล่าวขึ้น กระบวนท่าของมัน แม้ดูเหมือนจะไร้ระเบียบแบบแผน แต่พื้นฐานพลังฝีมือมันเข้มแข็ง ไม่ใช่คนไม่มีประวัติความเป็นมาแน่นอน เราเคยประมือกับมัน มันไม่อาจตบตาเราได้หรอก เทพกระบี่ขุนเขาครามนำอิตติง ก็คิดจะรับมันเป็นศิษย์แต่มันกลับปฏิเสธไปซะอย่างนั้น ท่านคิดออกหรือเปล่าว่ามันทำไมถึงปฏิเสธ ก้วงแชลิงเงียบงันเนิ่นนานจึงกล่าวขึ้น เนื่องเพราะวิทยายุทธประจำสำนักของมัน ไม่ได้เป็นรองเพลงกระบี่ของน้ำอิตติ้งเลย ถูกต้องแล้ว แล้วทำไมมันไม่เคยใช้วิชาฝีมือของสำนักมันมาเลยล่ะ ก็เพราะมันไม่อยากให้คนรู้ความเป็นมาของมันยังไงล่ะ แล้วท่านคิดว่ามันมีความเป็นมายังไงกันนะ เทพกระบี่ตาบอดก็เงียบงัน สักครู่จึงกล่าวขึ้น ครั้งแรกที่เราเห็นมัน เรารู้สึกว่ามันเหมือนกับคนคนหนึ่ง คนตาบอดคนหนึ่งไฉนเลยเห็นได้ แม้ว่าในใจมีดวงตา บนกระบี่มีดวงตา แต่ก็มองไม่เห็นผู้คน นี่ก็เป็นเรื่องประหลาดเรื่องหนึ่ง ก้วงแชหลิงกลับไม่รู้สึกประหลาดใจแม้แต่น้อย เพียงถามเทพกระบี่ตาบอด แล้วท่านคิดว่ามันคล้ายกับใคร เทพกระบี่ตาบอดตอบ มันดูคล้ายกับเอี้ยหึง นิสัยใจคอ รูปโฉม ลักษณะ เหมือนกันมากเลย เอี้ยหึงงั้นเหรอ ใช่มหาโจรเอี้ยหึง ที่สมัยก่อนอาละวาดอย่างชั่วร้ายฆ่าคนเหมือนผักปลาหรือเปล่านะ ถูกต้องแล้ว แก้วตาของก้วงแชลิงหดเล็กลงกล่าวขึ้น หรือท่านเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นทายาทของเอี้ยหึง โอ้ ข้อนี้ก็เป็นไปได้ มันเหลือกตาครั้งหนึ่ง ตาขาวพลันเหลือกขึ้น เผยให้เห็นดวงตาที่เล็กกว่าผู้คนทั่วไป และสาดประกายเจิดจ้าคู่หนึ่ง มันไม่ได้ตาบอด เทพกระบี่ตาบอดเอ่งบ้อมวยกลับไม่ใช่คนตาบอด นี่เป็นความลับอันยิ่งใหญ่ของมัน มันตบตาคนทั้งแผ่นดิน แต่ไม่ได้หลอกลวงก้วงแชลิง มันไฉนให้ก้วงแชลิงรู้ความลับนี้ หรือว่าระหว่างมันกับก้วงแชลิงยังมีความสัมพันธ์อันพิเศษพิสดารที่คนภายนอกไม่รู้ มือกระบี่เร่ร่อนในต่ำใต้ผู้หนึ่งมีความสัมพันธ์ใดกับเจ้าน้อยตระกูลสูงศักดิ์ มือของเจ้าน้อยกำแน่น คล้ายกำดาบเบาบางที่สามารถปลิดชีวิตคนในชั่วพริบตาเล่มนั้น เทพกระบี่ตาบอดเพ่งมองมัน มองเป็นเวลานานค่อยถามทีละคำ ผู้หญิงที่ชื่อซือซือตายแล้วใช่ไหม ท่านเป็นคนฆ่านางหรือเปล่า ก้วงแชลิงปฏิเสธการตอบ เทพกระบี่ตาบอดเหลือกตาขึ้นครั้งหนึ่ง ประกายตาอันเจิดจ้าพลันสลายไป แปรเปลี่ยนเป็นคนตาบอดอีกครั้ง เทพกระบี่ตาบอดกล่าวขึ้น ถ้าท่านฆ่าผู้หญิงคนนั้น ทางที่ดีก็จงฆ่าเอี้ยเจงด้วย ขอแค่มันยังมีชีวิตอยู่ รับรองมันกัดไม่ปล่อยแน่นอน จะช้าจะเร็วก็ต้องสืบถึงตัวท่านนะ เรื่องเช่นนี้ ท่านย่อมไม่พึ่งพาคนอื่นทำให้กับท่านนะ ก้วงแชลิงเงียบงันอีกเนิ่นนาน พลันร้องสั่งคนขับรถที่เบื้องนอก เปลี่ยนเส้นทาง กลับบ้าน คนขับรถเพิ่งว่าจ้างใหม่ เนื่องเพราะหลังจากที่ซือซือหายสาบสูญ คนขับรถคนเดิมพลันดื่มสุราจนเมามาย จมน้ำตายที่บึงเม่งโอ อีกด้านหนึ่ง ลื่อสู่บุญจิตใจสับสนยิ่ง สตรีอายุ30ที่เปล่าเปลี่ยวนางหนึ่ง เมื่อถึงยามสนธยาจิตใจมักสับสนวาวุ่นโดยไม่ทราบสาเหตุ ขณะที่จิตใจนางว้าวุ่นถึงที่สุด เอี้ยเจงพลันปรากฏตัวขึ้น ประโยคแรกที่เอี้ยเจงพูด ข้าพเจ้าจะให้ท่านดูของสิ่งหนึ่ง ท่านดูออกหรือเปล่าว่าความจริงเป็นของใคร เอี้ยเจงแบมือที่กำแน่นออกมา ในมือที่แบออกนั้นมีเล็บหักท่อนหนึ่ง เป็นเล็บสีแดงสด เล็บข้างนี้ทาด้วยหยดน้ำที่เคี่ยวกลั่นจากดอกไม้สีเทียนชนิดหนึ่ง สีสันจึงสดใสเป็นพิเศษ แต่เมื่อเห็นเล็บข้างนี้ สีหน้าของลื่อสู่บุญพลันแปรเปลี่ยนเป็นซีดขาวดุจกระดาษ นางชิงเล็บข้างนี้มาจากมือของเอี้ยเจง เพ่งดูอยู่ใต้ตะเกียงเป็นเวลานาน มือของนางสั่น ตลอดร่างสั่น พลันหันมาทางเอี้ยเจง
ท่านเจอเล็บนี่ที่ไหน
บนรถของก้วงแชลิง ภายในร่องเบาะที่นั่งรถของมัน มันไม่ทันกล่าวจบ น้ำตาลื่อสู่บุญก็ไหลริน
สื่อ สื่อ สื่อสื่อตายแล้ว ข้าพเจ้ารู้แต่แรกว่านางต้องตายใต้มือของก้วงแชลิง
ท่านรู้ได้ยังไง
นี่เป็นเล็บของซือซือ สีที่นางใช้ทาเล็บเนี่ย ข้าพเจ้าเป็นคนให้นางเอง ดังนั้นข้าพเจ้าก็เลยจำได้ ซือซือเป็นคนรักษาเล็บอย่างดีตลอดมา ถ้าไม่เกิดเรื่องรุนแรง ทำไมเล็บถึงหักบนรถของก้วงแชลิงล่ะ
สีหน้าของเอี้ยเจงก็ซีดกล่าวขึ้น เจ้าน้อยชั้นที่หนึ่งอย่างก้วงแชลิง ทำไมถึงคิดทำร้ายสตรีที่น่าเวทนาอย่างซือซือล่ะ มันถามไถ่ตนเอง หรือว่ามันมีความลับที่ไม่อาจบอกกับผู้คน ถูกซือซือพบเห็นหรือเปล่า ด้วยศักดิ์ศรีของมัน ยังทำเรื่องใดที่ไม่อาจบอกผู้คนได้นะ ต่อให้มันฆ่าซือซือจริงๆ พวกเราจะทำอะไรมันได้ ลือสู่บุญหลั่งน้ำตานองหน้าถามขึ้น
เพราะอะไรล่ะ
เนื่องเพราะเราไม่มีหลักฐานเลยแม้แต่น้อย ลือสู่บุญกุมมือเอี้ยเจงแนบแน่น
ท่านต้องค้นหาหลักฐานให้ได้นะ ข้าพเจ้าขอร้อง
มือของนางเย็นเฉียบ มือของเอี้ยเจงก็เย็นเฉียบกล่าวขึ้น ข้าพเจ้าความจริงก็ระแวงอยู่แล้ว ตอนนี้นับว่าเข้าใจกระจ่างแล้วล่ะ
ท่านเข้าใจอะไร สงสัยอะไร
เมื่อคืนนี้เนยโกจมน้ำตายภายในบ่อ นางเป็นสาวน้อยที่ดีงามคนหนึ่ง ไม่มีใครคิดทำร้ายนางหรอก กระทั่งบิดามารดาของนางยังเข้าใจว่า นางกระโดดลงบ่อฆ่าตัวตาย แต่ข้าพเจ้าระแวงสงสัย เนื่องเพราะตอนนั้นนางเพียงคิดจะเฝ้าดูแลข้าพเจ้า ไม่ยอมโดดลงบ่อขณะที่ข้าพเจ้าป่วยหนักขนาดนั้นแน่นอน ดังนั้นเมื่อคืนนี้ แม้สติสัมปชัญญะของข้าพเจ้าจะเลือนราง แต่ข้าพเจ้าก็ยังได้ยินเสียงกรีดร้องของนาง คนที่คิดฆ่าตัวตาย รับรองไม่ส่งเสียงกรีดร้องที่แตกตื่นพรั่นพรึงและสิ้นหวังขนาดนั้นออกมา ลือสู่บุญถามขึ้น
หรือท่านคิดว่านางถูกคนทำร้าย
ต้องใช่แน่นอน
แล้วใครจะไปคิดทำร้ายสตรีที่ดีงามขนาดนั้นล่ะ
เอี้ยเจงกล่าวด้วยซุ้มเสียงเครียดแค้นเดือดดาล ความจริง คนที่เป็นเป้าสังหารคือท่าน มันรู้ว่าท่านไปที่นั่น เห็นเนยโกออกจากห้องข้าพเจ้า เลยคิดว่าเนยโกคือท่าน
แล้วมันทำไมคิดฆ่าข้าพเจ้า
เนื่องเพราะท่านระแวงสงสัยก้วงแชร์ลิงแล้ว ท่านไม่อาจอยู่ที่นี่ได้อีกต่อไปละ ก้วงแชร์ลิงต้องไม่ปล่อยให้ท่านมีชีวิตต่อไป เมื่อฆ่าท่านครั้งแรกไม่สำเร็จ มันต้องมีครั้งที่สองอีกแน่นอน สู่บุญ ครั้งนี้ท่านต้องตามข้าพเจ้าไป ทอดทิ้งทุกสิ่งที่นี่ ตามข้าพเจ้าไป ข้าพเจ้าจะไม่ปล่อยให้ใครทำร้ายท่านเป็นอันขาดเลย ประกายตามันจริงจังอะไรป่านนั้น ความรักของมันจริงใจอะไรป่านนั้น ลือสู่บุญเช็ดคราบน้ำตา ตกลงใจอย่างเด็ดเดี่ยว
ตกลง ข้าพเจ้าจะตามท่านไป ไม่ว่าท่านไปไหนข้าพเจ้าจะตามไป
เอี้ยเจงใจแหลกลานแล้ว ความรักที่ลึกซึ้งกินใจก็สามารถให้คนใจแหลกสลายเช่นเดียวกับความปวดร้าว ทันใดนั้นทั้งสองพบว่าต่างฝ่ายต่างโอบกอดกันและกัน นี่เป็นครั้งแรกที่ทั้งสองใกล้ชิดกันขนาดนี้ พลังกดดันจากภายนอกชนิดหนึ่ง มักทำลายความเหินห่างของคู่รัก คู่รักที่ความจริงผูกพันแต่ไม่สามารถรักได้ และเพาะความรักของพวกมันให้ล้ำลึกขึ้นกว่าเดิม พริบตานั้นทั้งสองแทบจะลืมเลือนทุกสิ่ง ลืมเลือนความกลัดกลุ้มปวดร้าว ความแค้นและความเศร้าเสียใจ แต่พวกมันลืมไม่ได้ เนื่องเพราะยามนั้นเบื้องนอกพลันมีคนเคาะประตู ทารกชายคนหนึ่งอย่างมากอายุ 12-13 ปีท่วงท่าน่ารักคนหนึ่งยืนอยู่หน้าประตู ใช้กิริยามารยาทถามลื่อสู่บุญที่เพิ่งเปิดประตู
ข้าพเจ้ามาหาแม่นางยู่เง็ก
ถ้าไม่ใช่อยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ นางไม่แน่นักว่าจะหัวเราะออกมา บุรุษที่มาหานางมีทุกรูปแบบถึงกับมีคนคงแก่เรียนอายุ 70-80 ปี แต่ไม่เคยมีเด็กชายมาก่อนเลย เนื่องเพราะนางคาดไม่ถึงที่ทารกนี้ต้องการไม่ใช่ตัวนางแต่เป็นชีวิตของนาง ทารกชายนี้กล่าวอย่างยิ้มแย้ม
ข้าพเจ้าชื่อว่าเสี่ยวเฮียจือ คนอื่นล้วนบอกว่า แม่นางยู่เง็กทั้งฉลาด ทั้งสวย พวกนั้นไม่ได้หลอกเลย
ที่มันบอกชื่อของมันเนื่องเพราะในมือมันเพิ่มดาบเล่มหนึ่งดาบที่ไม่เคยล้มเหลว แต่ครั้งนี้มันล้มเหลวแล้ว มันเพิ่งแทงดาบออก พลันได้ยินเสียงคำรามอย่างเดือดดาล คนคนหนึ่งถาโถมออกมา พุ่งหมัดต่อยใส่ลูกกระเดือกของมัน เด็กชายอายุ 12-13 ปีผู้หนึ่งไหนเลยมีลูกกระเดือก เสี่ยวเฮียจื่อย่อมคิดไม่ถึงว่าในห้องของนางคณิกาจะปรากฏหนุ่มผู้หนึ่งลงมือรวดเร็วขนาดนี้หนักหน่วงขนาดนี้ แต่มันไม่ลนลานไม่ว้าวุ่นมันมาฆ่าคน ไม่ว่าสถานการณ์ใดไม่ว่าเปลี่ยนแปลงเช่นไร มันต้องทำให้สำเร็จ มันได้รับการฝึกมาอย่างช่ำชองทำให้มันไม่ลืมเรื่องนี้ เสี่ยวเฮียจือหมุนคว้างดุจสายลมพลันสวัดดาบย้อนกลับฟันใส่ต้นคอของลื่อสู่บุญ ดาบมันไม่ได้พลาดเป้า ประกายดาบวูบขึ้นคมดาบก็แทงใส่เลือดเนื้อของคนคนหนึ่ง เป็นเลือดเนื้อบริเวณหัวไหล่ แต่ไม่ใช่ไหล่ของยู่เง็ก เป็นไหล่ของเอี้ยเจง เอี้ยเจงโถมออกมาใช้หัวไหล่รับคมดาบ เกรงกล้ามเนื้อสุดชีวิต คมดาบพลันจมลึกในเลือดเนื้อที่แข็งแกร่งประดุจเหล็กเสี่ยวเฮียจือทั้งแตกตื่นทั้งยินดีไม่ทราบลงมือสำเร็จหรือไม่เนื่องเพราะมันไม่เคยประสบเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน พริบตานั้นกำปั้นเหล็กของเอี้ยเจงตวัดต่อยฉับใส่ลูกกระเดือกของมัน ดวงตามันเบิ่งถลนจับจ้องมองเอี้ยเจงยังตื่นตระหนก ตัวมันอ่อนระทวยดุจกองดิน เอี้ยเจงถอนดาบสั้นออกจากหัวไหล่ ฉีกเศษผ้าชิ้นหนึ่งพันแผลเอาไว้ขมวดปมจนแน่นห้ามโลหิตเอาไว้ก่อน ฉุดมือลื่อสู่บุญกล่าวขึ้น พวกเรารีบไปเถอะ ลื่อสู่บุญสลัดมือมันปั้นหน้าเคร่งเครียดกล่าวขึ้น
ท่านไปคนเดียวเถอะ
เพราะอะไร
ไม่ว่ายังไงเขาก็ยังเป็นเด็กอยู่ ท่านทำไมลงมืออำมหิตกับเด็กขนาดนี้ ข้าพเจ้าจะใช้ชีวิตกับคนที่ใจโหดใจเหี้ยมทมิฬหินชาติขนาดนี้ได้ยังไง
เอี้ยเจงรู้นิสัยของนางดี ถ้านางปักใจต่อเรื่องเรื่องหนึ่งไม่ว่าท่านอธิบายยังไงล้วนไม่มีประโยชน์ เอี้ยเจงได้แต่ใช้ความจริงพิสูจน์ยืนยัน เอี้ยเจงพลันถอดกางเกงของเสี่ยวเฮียจือกล่าวขึ้น อ่ะดูซะ มันยังเป็นเด็กหรือเปล่า ลื่อสู่บุญจับจ้องมองเด็กคนนี้อย่างแตกตื่น ไม่ว่าใครก็ดูออก มันไม่ใช่เด็กแล้ว มันเติบโตอย่างดกดื่นเต็มที่แล้ว ลือสุบุญถามขึ้น
ท่านรู้ได้ไงว่ามันไม่ใช่เด็กแล้วอะ
เอี้ยเจงกล่าวขึ้น มันมีลูกกระเดือก เพลงดาบของมันก็เชี่ยวชาญเกินไป ข้าพเจ้ารู้แต่แรก ในยุทธภพมีบุคคลเช่นมันอยู่ มีหนำซ้ำไม่ได้มีมันคนเดียว
แล้วมันเป็นบุคคลยังไงอะ
พวกมันเป็นคนแคระ คนแคระที่ถูกยาจำกัดการเจริญเติบโตต่อร่างกาย เป็นมือสังหารที่ได้รับการฝึกมาตั้งแต่เด็ก แต่ละวันพวกมันต้องกินยารักษารูปโฉม ซึ่งมีผงไข่มุกเป็นส่วนประกอบสำคัญ ดังนั้นใบหน้าของพวกมันก็เลยไม่เจริญเติบโตตลอดกาล ไม่แก่เฒ่าตลอดกาล ดูไปคล้ายเป็นเด็กตลอดกาล แล้วก็ตัวยารักษารูปโฉมชนิดนี้ ราคาแพงกว่าทองคำ ดังนั้นค่าตอบแทนในการฆ่าคนของพวกมันก็สูงมาก นอกจากมหาเศรษฐีอย่างก้วงแชลิงแล้ว คนที่สามารถจ้างพวกมันมาฆ่าคนได้ คงมีไม่มาก มือเท้าของลื่อสู่บุญเย็นเฉียบ นางมีอาจไม่เชื่อคำพูดของเอี้ยเจง ต้นไม้บางต้นที่ถูกคนเพาะปลูกในห้องในกระถางเล็กๆ ยังโตเป็นไม้แคระบอนไซได้ แต่ถึงอย่างไรคนก็ไม่ใช่ต้นไม้ ลื่อสู่บุญถามขึ้น
ใครกันนะโหดเหี้ยมขนาดนี้ทำกับเด็กฝูงหนึ่งได้ขนาดนี้
พรรคอสูรไงล่ะ พรรคอสูรที่ข้าพเจ้าเคยเล่าให้ฟัง พวกมันสังกัดพรรคอสูร เด็กพวกนี้เป็นเด็กรับใช้ของคนระดับหัวหน้าในพรรคอสูรไง มันพลันยิ้มออกมา ลูบคลำปากแผลบนหัวไหล่เบาๆ กล่าวต่อไป เนื่องเพราะคนเหล่านี้ ตกอยู่ใต้การควบคุมของตัวยาตั้งแต่เด็ก ดังนั้นพละกำลังของพวกมันก็เลยมีจำกัด ไม่อย่างนั้นข้าพเจ้าคงไม่กล้าเสนอตัวเข้ารับมันดาบหนึ่งหรอกนะ ลื่อสู่บุญถอนใจ
บางครั้งข้าพเจ้าก็ไม่เข้าใจ ท่านทำไมรู้เรื่องเยอะขนาดนี้ เล่ห์อุบายอันลี้ลับในยุทธจักร เหมือนกับหลอกท่านไม่ได้เลยอ่ะ
สีหน้าของเอี้ยเจงปรากฏแววเคารพยำเกรงและเศร้าเสียใจชนิดหนึ่งกล่าวขึ้น เรื่องพวกนี้มีคนสอนข้าพเจ้า
เป็นใครสอนแก่ท่าน
เอี้ยเจงไม่ตอบ ปลดห่อผ้าลงจากกลางหลัง ล้วงหมูแผ่นกับขนมเปี๊ยะออกมาให้นาง ตัวเองก็ล้มลงนอนบนพื้น มองดูหมู่ดาวพร่าพรายบนท้องฟ้าอย่างซึมเศร้า มันกำลังคิดถึงคนคนนั้นหรือไม่ ยามนี้ดึกแล้ว ทั้งสองอาศัยตรอกเล็กๆหลังซ่องแดงหฤหันอ้อมออกจากตัวเมือง มาถึงเนินเขาที่ปรากฏลำธารน้ำไหลรินผ่านแห่งหนึ่ง ฤทธิ์สุราของเอี้ยเจงสางซาแล้ว แต่ที่น่าประหลาดก็คือ อาการไข้ก็เหมือนจะทุเลาลงไปด้วย เพียงแต่ว่ามันรู้สึกเหน็ดเหนื่อยอย่างยิ่ง ลื่อสู่บุญมองดูมันด้วยความรักอันลึกซึ้ง ยื่นมือลูบคลำใบหน้าผอมซูบของเอี้ยเจงกล่าวขึ้น
ทางที่ดีท่านก็หลับสักตื่นเถอะ ถ้ามีเรื่องใดข้าพเจ้าก็จะปลุกท่าน
เอี้ยเจงผงกศีรษะ ดวงตาพริ้มลง คล้ายไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าบนเนินเขาแต่อย่างใด เสียงฝีเท้าบนเนินเขานั้น ฝีเท้าเบายิ่งกว่าแมวป่า ก้าวเนิบนาบผ่านพื้นหญ้านุ่มนิ่ม สายตาคมกล้าดุจสุนัขป่าหิวโหยทั้งคู่ จับจ้องมองที่มือของเอี้ยเจงตลอดมา เป็นคนสองคน เอี้ยเจงไม่ได้หลับ หัวใจมันยังเต้น เต้นถี่เร็วยิ่ง เสียงฝีเท้าของคนสองคนแผ่วเบาเกินไป ฝีมือต้องไม่ต่ำทรามแน่นอน แต่เอี้ยเจงเหน็ดเหนื่อยสิ้นเรี่ยวแรงแล้ว เอี้ยเจงหวังให้คนทั้งสองคิดว่ามันหลับไปแล้ว ฉกฉวยโอกาสลอบทำร้ายมัน เอี้ยเจงจึงมีโอกาสจู่โจมสังหารคนทั้งสอง คิดไม่ถึงคนทั้งสองหยุดยั้งแต่ไกลมิหนำซ้ำร้องดังๆ เฮ้อเฮ้อหัวหน้าเอี้ย ดึกขนาดนี้น้ำค้างลงหนักแล้ว ท่านนอนอยู่อย่างนั้นจะเป็นหวัดเอานะ พวกเรามาส่งท่านไปยังที่ที่ดีกว่านี้ ท่านลุกขึ้นมาเถอะ ทั้งสองคนนี้กลับคล้ายถือดีในศักดิ์ศรี ไม่ยอมทำเรื่องลอบทำร้ายคนอื่น เอี้ยเจงใจหายวูบ คนชนิดนี้จึงจะน่ากลัวอย่างแท้จริง ถ้าไม่ใช่ยอดฝีมืออันดับหนึ่ง รับรองไม่ทำเช่นนี้ พวกมันแสดงว่าเชื่อมั่นว่าสามารถปลิดชีวิตเอี้ยเจง โดยไม่จำเป็นต้องลงมือลอบทำร้าย ใต้ต้นหลิวเชิงเขายืนไว้ด้วยคนสองคน ในมือถืออาวุธลักษณะประหลาด เปล่งประกายเย็นเยียบสองชนิด รอจนเอี้ยเจงลุกขึ้นนั่ง พวกมันค่อยเดินช้าๆเข้ามา ฝีเท้าของพวกมันทั้งเบาทั้งมั่นคง พวกมันหนักแน่นเยือกเย็น เอี้ยเจงได้แต่พยายามบังคับตัวเองให้เยือกเย็นลง บดบังขวางอยู่ข้างหน้าลื่อสู่บุญ ซึ่งแตกตื่นพรั่นพรึงจนร่างสั่นกระตุก ร้องถามขึ้นว่า
พวกท่านเป็นใครน่ะ
หนึ่งในสองกล่าวขึ้น ท่านเมื่อต้องการรู้เราก็จะบอก พวกมันไม่กลัวเอี้ยเจงล่วงรู้ความลับ เนื่องเพราะคนตายจะไม่บอกความลับใดๆ มันใช้ซุ้มเสียงประหลาดชนิดหนึ่งกล่าวเป็นคำพูด7คำ ในซุ้มเสียงเต็มไปด้วยความทรนงเชื่อมั่น คล้ายกับว่าขอเพียงกล่าวคำพูด7คำนี้ ไม่ว่าใครล้วนหวาดกลัวแทบตาย ในห้วงมหรรณพมีอสูร พอได้ยิน7คำนี้ เอี้ยเจงก็น่าเปลี่ยนไปจริงๆ พรรคอสูรงั้นเหรอ พวกท่านคือคนของพรรคอสูร แล้วคนของพรรคอสูรทำไมมาหาข้าพเจ้าล่ะ คนผู้หนึ่งหัวเราะอย่างเยือกเย็น ฮ่าฮ่าฮ่าเนื่องเพราะพวกเราชอบท่าน ดังนั้นคิดส่งท่านไปยังที่ที่ไม่เจ็บไม่ไข้ ไม่ป่วยตลอดกาล ไม่หนำซ้ำยังจะให้คนรักของท่านตามไปอยู่เป็นเพื่อนท่านด้วย เอี้ยเจงกำหมัดแน่น หัวใจปวดแปลบ มันยังมีชีวิตเสี่ยงได้ ยังสามารถเสี่ยงชีวิตได้ แต่ว่า ลื่อสู่บุญล่ะ ทันใดนั้นที่ยอดหลิวที่เชิงเขาบังเกิดเสียงหัวเราะดังขึ้น คนคนหนึ่งกล่าวขึ้น สถานที่ที่มันคิดไป พวกเจ้าสองคนไปก่อนเถอะ มันทั้งสองพลันกระจายกำลังออกหันกลับไปอากับกริยาคล่องแคล่วปราดเปรียวปฏิกิริยาก็รวดเร็ว พวกมันเห็นคนคนหนึ่งคล้ายยืนอยู่ยอดไม้แต่ไม่ได้เห็นชัด เนื่องเพราะพริบตานั้น ประกายสีครามเจิดจ้าสายหนึ่งวูบขึ้น จู่โจมลงจากกลางอากาศดุจอัศนีฟาด ประกายกระบี่พุ่งฉวัดเฉวียนจากนั้นสงบนิ่ง สงบนิ่งดุจขุนเขา คนทั้งสองพลันนอนจมกองเลือดของตัวเอง เอี้ยเจียงทั้งแตกตื่นทั้งลิงโลดโพล่งขึ้น ท่านเองเหรอ คนเสื้อครามสวมหมวกปีกกว้างคนหนึ่งยืนพิงต้นไม้ ในดวงตาที่อบอุ่นยิ้มแย้มปราศจากรังสีการฆ่าฟันอีกแล้ว นั่นคือกระบี่ตาทิพย์น้ำอิดติ้ง น้ำอิดติ้งถามเอี้ยเจง พรรคอสูรหาท่านทำไมเนี่ย ท่าน ล่วงเกินพวกมันยังไงล่ะเนี่ย ข้าพเจ้าไม่ได้ล่วงเกินพวกมันเลย ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ถูกต้อง พรรคอสูรแม้มักจะฆ่าคนแต่ไม่ฆ่าคนโดยไร้สาเหตุแน่นอน ถ้าท่านไม่เคยล่วงเกินพวกมัน พวกมันจะไม่แตะต้องท่านเป็นอันขาดเลย นอกจากพวกมันมีความลับที่ถูกท่านพบเห็น เอี้ยเจงพลันหดแก้วตาเล็กลง คล้ายนึกถึงเรื่องใด นำอิตติ้งถอนใจ ในความเห็นของเราท่านตามเราไปเถอะ พรรคอสูรเมื่อเสาะหาท่านในโลกเกรงว่ามีแต่เรานี่แหละช่วยท่านได้ ขอบคุณ ขอบคุณ หมายความว่าไงยอมหรือไม่ยอมไปกับเรา ข้าพเจ้าก็แค่ คิดจะเดินบนเส้นทางของตัวเอง ต่อให้เป็นเส้นทางไปสู่ความตายของตัวเอง ข้าพเจ้าจะขอเดินดูสักครั้ง นำอิตติ้งจับจ้องกล่าวขึ้น เอ้ยบุคคลเช่นท่าน เราน่าจะปล่อยให้ไปตายนะ แต่ภายหน้า เราไม่แน่นักว่าจะยังช่วยเหลือท่าน เนื่องเพราะท่าน คล้ายคนคนหนึ่ง คล้ายใคร เป็นสหายที่เรารู้จักคนหนึ่ง มันไม่อาจนับเป็นคนดี แต่ก็เป็นสหายของเรา ในชีวิตอาจมีแต่เราเป็นสหายมันเพียงคนเดียวเหมือนกัน เอี้ยเจงกล่าวขึ้น แต่ข้าพเจ้าไม่ใช่สหายของท่าน แล้วก็ไม่คู่ควรเป็นสหายของท่าน ท่านช่วยชีวิตข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่มีโอกาสตอบแทนได้ ดังนั้น ภายหน้า ท่านไม่จำเป็นต้องช่วยข้าพเจ้าอีกแล้วล่ะ กล่าวจบฉุดดึงมือลู่สู่บุญสาวเท้าจากไปโดยไม่เหลียวหลัง จวบจนเดินไปไกลลู่สู่บุญค่อยอดกล่าวขึ้นไม่ได้
ข้าพเจ้าทราบว่าท่านไม่ใช่คนไม่รู้จักดีชั่ว ทำไมท่านแสดงท่าทีต่อเขาอย่างนั้นล่ะ ใช่ว่าท่านรู้ว่าพรรคอสูรมีอิทธิพลกล้าแข็ง ไม่ต้องการเอาความเดือดร้อนไปถึงผู้อื่นใช่หรือเปล่า
เอี่ยเจ๋งไม่ตอบ ลื่อสู่บุญกุมมือมันแน่นกล่าวขึ้น
ไม่ว่ายังไง ข้าพเจ้าก็จะตามท่านไปแน่นอน แม้ว่าที่ท่านไปจะเป็นนรก ข้าพเจ้าก็จะตามไป
เอี่ยเจียงเงยหน้ามองดูประกายตาที่พราวพรายราวกับดาวบนท้องฟ้า ระบายลมออกจากปากกล่าวเบาๆอย่างนั้นพวกเรา กลับไปบ้านก่อน
กลับบ้าน พวกเรามีบ้านได้ไง
ถึงตอนนี้จะไม่มี แต่ภายหน้าต้องมีแน่นอน ลื่อสู่บุญยิ้มแล้วในรอยยิ้มเต็มไปด้วยความรักกล่าวขึ้น
เมื่อก่อนพวกเราก็มีบ้าน ท่านก็มีบ้านหลังหนึ่ง ข้าพเจ้าก็มีบ้านหลังหนึ่ง แต่ภายหน้าพวกเราทั้งสองจะเพียงสามารถมีบ้านเดียว
ใช่แล้ว ภายหน้าพวกมันทั้งสองจะสามารถมีบ้านเดียว ถ้าแม้นพวกมันไม่ตายต้องมีบ้านหลังหนึ่งแน่นอน บ้านหลังเล็กๆที่อบอุ่นแห่งหนึ่ง จบบทที่7ขอบคุณในการรับชมรับฟังของทุกท่านครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้ช่องเรากดด้วยนะครับกำลังจะแตะ1,000 Subscribe แล้ว